สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชุติประภา ภัทรประสงค์ รหัสนักศึกษา 650510571 จะมานำเสนอวิจัยจบกระบวนวิชาการค้นคว้าด้วยตนเอง 208499 ในหัวข้อ การพยากรณ์จำนวนผู้ป่วยสะสมโรคไข้หวัดใหญ่รายเดือน ในเขตสุขภาพที่ 1 โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาหลักคือ อาจารย์ดรว่าที่ร้อยเอกเฉลิมรัตน์ นนทภา และอาจารย์ที่ปรึกษาร่วม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปาริชาติ ภัทรพานิชชัย หัวข้อในการนำเสนอมีดังนี้ โรคไข้หวัดใหญ่เป็นโรคที่ติดเชื้อทางเดินหายใจจากไวรัสอินฟลูเอนซ่า แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนและฤดูหนาว โดยประเทศไทยยังคงเผชิญกับปัญหานี้อย่างต่อเนื่อง โดยในบางปีมีผู้ป่วยมากกว่า 100,000 ราย และมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 10 ราย ในเขตสุขภาพที่ 1 การควบคุมโรคยังถือว่ามีความท้าทาย เนื่องจากเกิดจากความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการสาธารณสุขระหว่างเขตเมืองและชนบท สถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่ยังคงน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง เนื่องจากมีการแพร่ระบาดไปทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนและฤดูหนาว ที่มีอุณหภูมิต่ำและความชื้นสูง ส่งผลทำให้เชื้อไวรัสอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นาน และเอื้อต่อการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขจึงได้ออกมาตรการป้องกัน ในปี 2556 จากการรวบรวมข้อมูลจำนวนผู้ป่วยสะสมโรคไข้หวัดใหญ่ ที่ได้รับมาจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 1 เชียงใหม่ พบว่า สถานการณ์การระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ในช่วงระยะเวลาที่ต้องการศึกษา มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และเห็นได้ชัดดังรูป วัตถุประสงค์ของการศึกษา เพื่อสร้างและเปรียบเทียบตัวแบบการพยากรณ์ทั้ง 4 ตัวแบบ ได้แก่ตัวแบบ Random Forest AdaBoost XGBoost และ LightGBM จากนั้นทำการคัดเลือกตัวแบบที่ดีที่สุด ข้อมูลที่ใช้ในการศึกษา ใช้ข้อมูลจำนวนผู้ป่วยสะสมโรคไข้หวัดใหญ่รายเดือน ในเขตสุขภาพที่ 1 ตั้งแต่เดือนมกราคม พ.ศ. 2556 ถึงเดือนมีนาคม พ.ศ. 2568 รวมทั้งหมด 147 เดือน ตัวแบบการพยากรณ์ได้แก่ ตัวแบบ Random Forest AdaBoost XGBoost และ LightGBM ด้านการคำนวณ ใช้โปรแกรม Excel ในการเก็บรวบรวมข้อมูล และใช้โปรแกรม Google Colab ในการสร้างตัวแบบพยากรณ์ กรอบแนวคิดของการศึกษา นำเข้าข้อมูลจำนวนผู้ป่วยสะสมโรคไข้หวัดใหญ่รายเดือน ในเขตสุขภาพที่ 1 ตั้งแต่เดือนมกราคม พ.ศ.
2556 ถึงเดือนมีนาคม พ.ศ. 2568 จำนวนทั้งหมด 147 เดือน นำมาแบ่งเป็นข้อมูลชุดฝึกสอนและข้อมูลชุดทดสอบ และนำมาสร้างตัวแบบการพยากรณ์ทั้ง 4 ตัวแบบ ได้แก่ตัวแบบ Random Forest AdaBoost XGBoost และ LightGBM และนำมาคำนวณหาค่าพยากรณ์ และค่าคลาดเคลื่อนจากการพยากรณ์ และนำมาคำนวณหาค่า MAPE และ R-square แล้วคัดเลือกตัวแบบที่เหมาะสมที่สุด สมมติฐานของการศึกษา ตัวแบบ LightGBM เป็นตัวแบบที่มีความเหมาะสมมากที่สุดในการพยากรณ์ ทฤษฎีที่ใช้ในการศึกษา อนุกรมเวลาหมายถึงกลุ่มของค่าสังเกตที่เก็บรวบรวมตามเวลาอย่างต่อเนื่อง โดยค่าสังเกตแต่ละค่ามักจะเก็บรวบรวมในช่วงเวลาที่เท่ากัน ได้แก่ รายปี รายไตรมาส รายเดือน และรายสัปดาห์ Prophet Model เป็นกระบวนการพยากรณ์ข้อมูลอนุกรมเวลาที่อิงจากแบบจำลองการบวก ซึ่งเป็นแนวโน้มแบบไม่เป็นเชิงเส้น สอดคล้องกับฤดูกาล รายปี รายสัปดาห์ รายวัน รวมถึงผลกระทบจากวันหยุด โดย Prophet มีความทนทานต่อข้อมูลที่ขาดหาย และสามารถจัดการกับค่าผิดปกติได้ดี และนี่จะเป็นสมการของตัวแบบ Prophet Model แบบจำลองเชิงบวกค่ะ ตัวแบบการพยากรณ์ ตัวแบบป่าสุ่ม หรือ Random Forest เป็นวิธีการเรียนรู้แบบกลุ่มที่ใช้ต้นไม้ตัดสินใจหลาย ๆ ต้น โดยสร้างจากชุดกลุ่มตัวอย่างที่ถูกสร้างโดยฟีเจอร์ที่สุ่มเลือก ผลลัพธ์สุดท้ายจะได้มาจากการรวมผลการทำนายของทุกต้น วิธีนี้จะช่วยเพิ่มความแม่นยำและเสถียรภาพในการพยากรณ์ และนี้จะเป็นสมการของตัวแบบ Random Forest ค่ะ พารามิเตอร์ของตัวแบบ Random Forest มีดังนี้ Adaptive Boosting หรือ AdaBoost เป็นการฝึกรอบๆ โดยใช้ตัวแบบง่ายๆหลายตัว ในแต่ละรอบจะให้น้ำหนักกับตัวอย่างที่ทำนายผิดพลาดมากขึ้น เพื่อให้รอบต่อไปโฟกัสแก้จุดเดิม จากนั้นนำผลของตัวแบบทั้งหมดมาผสมเป็นคำตอบเดียวที่แม่นยำขึ้น โดยวิธีนี้จะไวต่อค่าผิดปกติ จึงควรทำความสะอาดข้อมูล และหยุดฝึกเมื่อผลไม่ดีขึ้น และนี่ก็เป็นสมการของตัวแบบ AdaBoost พารามิเตอร์ของตัวแบบ AdaBoost มีดังนี้ Extreme Gradient Boosting หรือ XGBoost เป็นการฝึกรอบๆ โดยใช้ต้นไม้ตัดสินใจขนาดเล็กหลายต้นในแต่ละรอบ จะสร้างต้นไม้ใหม่ขึ้นมา เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดของต้นไม้ก่อนหน้า โดยจะเน้นตัวอย่างที่ทำนายผิดพลาดมากที่สุด เพื่อให้โมเดลโฟกัสแก้ไขจุดบกพร่องอย่างต่อเนื่อง เมื่อฝึกครบทุกต้นไม้แล้ว จะนำผลลัพธ์ของต้นไม้ทั้งหมดมารวมเป็นคำตอบเดียวที่แม่นยำมากขึ้น และนี่เป็นสมการของตัวแบบ XGBoost พารามิเตอร์ของตัวแบบ XGBoost มีดังนี้ Light Gradient Boosting หรือ LightGBM เป็น GBM Framework ที่มีประสิทธิภาพสูง ใช้ตัวแบบต้นไม้ตัดสินใจสำหรับการจำแนกข้อมูลหรือการถดถอย โดย LightGBM จะใช้อัลกอริทึมที่เรียกว่า Leave ซึ่งสามารถลดการสูญเสียได้ดี ดังนั้นจะให้ผลลัพธ์ที่แม่นยำและมีความเร็วเป็นอย่างมาก และนี่จะเป็นสมการของตัวแบบ LightGBM ค่ะ พารามิเตอร์ของตัวแบบ LightGBM มีดังนี้ วิธีการหาค่าไฮเปอร์พารามิเตอร์โดยใช้วิธี Random Search คือเทคนิคหนึ่งในการปรับแต่งพารามิเตอร์ของตัวแบบใน Machine Learning โดยจะทำการสุ่มเลือกพารามิเตอร์จากช่วงที่กำหนดไว้ และประเมินผลด้วยค่า Cross Validation เพื่อหาผลลัพธ์ที่ดีที่สุด พารามิเตอร์ของ Random Search มีดังนี้ การสร้างตัวแบบ Loss Function คือฟังก์ชันที่ใช้วัดค่าความผิดพลาดของตัวแบบการทำนายและค่าจริง ทำงานโดยคำนวณค่าความต่างและส่งให้ Optimizer ปรับพารามิเตอร์เพื่อลดความผิดพลาดลงเรื่อยๆ โดยข้อดีคือช่วยให้ตัวแบบเรียนรู้ทิศทางและถูกให้ถูกต้องและเลือกให้เหมาะสมกับปัญหา ข้อเสียคือหากเลือกไม่เหมาะสมอาจทำให้ตัวแบบไวต่อค่า outlier ได้ ค่าคลาดเคลื่อนกำลังสองเฉลี่ยหรือ MSE เป็นฟังก์ชันสูญเสียที่ใช้วัดค่าความผิดพลาดของการพยากรณ์ โดยจะนำค่าความต่างระหว่างค่าจริงและค่าพยากรณ์มายกกำลังสองแล้วหาค่าเฉลี่ย การตรวจสอบปัญหา Overfitting ของตัวแบบ จะใช้วิธีที่เรียกว่าเส้นโค้งการเรียนรู้หรือ Learning Curve จะประกอบด้วย 2 เส้นคือ เส้นของชุดฝึก Training และเส้นของชุดทดสอบ Validation เพื่อประเมินว่าตัวแบบกำลังเรียนรู้ได้ดีหรือไม่ เช่น หากเส้น Training มีค่า loss ต่ำ แต่ Validation มีค่า loss สูง แสดงว่าตัวแบบกำลัง Overfitting แต่ถ้า loss ของทั้งสองชุดยังสูง แสดงว่ากำลัง Underfitting ดังนั้นการวิเคราะห์ Learning Curve จึงช่วยตัดสินใจว่าควรปรับตัวแบบ เพิ่มข้อมูล หรือเปลี่ยนวิธีการฝึกเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เกณฑ์ที่ใช้วัดประสิทธิภาพของตัวแบบการพยากรณ์ ค่าเฉลี่ยของค่าสัมบูรณ์เปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อน MAPE เป็นค่าที่ใช้วัดค่าความคลาดเคลื่อนจากการพยากรณ์ โดยวัดค่าความผิดพลาดเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ เมื่อค่า MAPE น้อยกว่า 10%แสดงว่าการพยากรณ์ค่อนข้างแม่นยำ 10-20%การพยากรณ์ใช้ได้ดี 20-50%การพยากรณ์พอใช้ มากกว่า 50%การพยากรณ์ไม่แม่นยำ ค่าสัมประสิทธิ์การตัดสินใจ R square เป็นค่าสถิติที่ใช้วัดประสิทธิภาพของตัวแบบการพยากรณ์ โดยค่า R square มีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 1 และไม่มีหน่วย นิยมวัดในรูปแบบเปอร์เซ็นต์ ถ้า R square มีค่าใกล้ 100 แสดงว่าสมการที่ได้มีประสิทธิภาพสูง ถ้า R square มีค่าใกล้ 0% แสดงว่าสมการที่ได้มีประสิทธิภาพต่ำ งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง พัชนี นครา และคณะ ปี 2557 ใช้ข้อมูลจำนวนผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่ในพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง ใช้ข้อมูลทั้งหมด 120 เดือน โดยใช้ตัวแบบ Winter Multiplicative และ Winter Additive ผลการศึกษาพบว่าตัวแบบที่เหมาะสมที่สุดคือ Winter Multiplicative โดยมีค่า MAPE เท่ากับ 20% มัสโรนี อเวกจิ และคณะ ปี 2565 ใช้ข้อมูลจำนวนผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่ในจังหวัดหนองคาย รวมทั้งหมด 48 เดือน โดยใช้ตัวแบบ SARIMA ตัวแบบที่เหมาะสมที่สุดคือ SARIMA 010 210 โดยมีค่า RMSE เท่ากับ 0.65 และมัสโรนี อเวกจิ และคณะ ปี 2565 ใช้ข้อมูลจำนวนผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่ในเขตสุขภาพที่ 8 จังหวัดอุดรธานี ประเทศไทย ใช้ข้อมูลทั้งหมด 36 เดือน โดยใช้ตัวแบบ SARIMA พบว่าตัวแบบที่เหมาะสมที่สุดคือ SARIMA 101 100 โดยมีค่า MAPE เท่ากับ 24.15% ทัศกร เศวตสุทธิพันธ์ และคณะ ปี 2557 ใช้ข้อมูลจำนวนผู้ป่วยโรคคล้ายไข้หวัดใหญ่ในประเทศไทย ใช้ข้อมูลทั้งหมด 127 เดือน โดยใช้ตัวแบบ Winter Regression Regression Tree LightGBM XGBoost และ Random Forest ผลการศึกษาพบว่าตัวแบบที่เหมาะสมที่สุดคือ Random Forest โดยให้ค่า SMAPE เท่ากับ 59.11% สุดารัตน์ ชาติสุติ ปี 2015 ใช้ข้อมูลการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ในภาคกลางและภาคใต้ของประเทศไทย รวมทั้งหมด 72 เดือน โดยใช้ตัวแบบ ARIMA ARIMAX ตัวแบบที่เหมาะสมที่สุดคือ ARIMAX 200 210 โดยมีค่า RMSE เท่ากับ 0.58 แบล็กวันเบโร ปี 2020 ใช้ข้อมูลการใช้น้ำประปารายวันของทั้งเมืองลอนดอน รัฐออนแทรีโอ ประเทศแคนาดา ตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม รวมทั้งหมด 11 ปีค่ะ โดยใช้ตัวแบบ Linear Regression Prophet RNN LSTM และ 1D CNN ผลการศึกษาพบว่าตัวแบบที่เหมาะสมที่สุดคือ Prophet โดยมีค่า MAPE เท่ากับ 2.51% กาฟาลีและคณะปี 2024 ใช้ข้อมูลจำนวนผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่ในมณฑลเหอเป่ย ประเทศจีน ใช้ข้อมูลทั้งหมด 676 สัปดาห์ โดยใช้ตัวแบบ XGBoost CNN LSTM และ CNN LSTM ตัวแบบที่เหมาะสมคือ CNN LSTM มีค่า MAPE เท่ากับ 14.58 เคเดอร์ฮูเซน และคณะ ปี 2024 ใช้ข้อมูลผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 เป็นข้อมูลรายวันจำนวนทั้งหมด 731 วัน โดยใช้ตัวแบบ AdaBoost KNN ANN 6 S และ SVM ค่ะ ผลการศึกษาพบว่าตัวแบบ AdaBoost มีความเหมาะสมที่สุด โดยมีค่า RMSE เท่ากับ 2.0549 หลิวหยางยางและคณะปี 2015 ใช้ข้อมูลการเรียนรู้เชิงลึกสำหรับการพยากรณ์โรคไข้หวัดใหญ่ในเขตเมืองขนาดใหญ่ โดยใช้ข้อมูลทั้งหมด 364 สัปดาห์ โดยใช้ตัวแบบ MAL Model Random Forest XGBoost และ GRU ตัวแบบที่เหมาะสมที่สุดคือ MAL Model โดยมีค่า R square เท่ากับ 0.76 และมีค่า MAE เท่ากับ 0.08 เสลิมบูบารัก ปี 2020 ใช้ข้อมูลจำนวนผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่รายเดือนในประเทศซาอุดิอาระเบีย รวมทั้งหมด 132 เดือน โดยใช้ตัวแบบ ARIMA SARIMA และ XGBoost ตัวแบบที่เหมาะสมที่สุดคือ XGBoost โดยมีค่า RMSE เท่ากับ 1.93 วิธีดำเนินการศึกษา ใช้ข้อมูลจำนวนผู้ป่วยสะสมโรคไข้หวัดใหญ่รายเดือนในเขตสุขภาพที่ 1 ตั้งแต่เดือนมกราคม พ.ศ. 2556 ถึงเดือนมีนาคม พ.ศ. 2568 จำนวนทั้งหมด 147 เดือน โดยแบ่งข้อมูลเป็นข้อมูลชุดฝึกสอน ตั้งแต่เดือนมกราคม พ.ศ. 2556 ถึงเดือนมีนาคม พ.ศ. 2567 จำนวนทั้งหมด 135 เดือน และแบ่งเป็นข้อมูลชุดทดสอบ ตั้งแต่เดือนเมษายน พ.ศ. 2567 ถึงเดือนมีนาคม พ.ศ. 2568 รวมทั้งหมด 12 เดือน โดยมีตัวแปรตามคือจำนวนผู้ป่วยสะสมโรคไข้หวัดใหญ่รายเดือนในเขตสุขภาพที่ 1 ขั้นตอนการวิเคราะห์อนุกรมเวลาด้วยตัวแบบ Random Forest นำเข้าข้อมูลจำนวนผู้ป่วยสะสมโรคไข้หวัดใหญ่รายเดือนในเขตสุขภาพที่ 1 นำมาแบ่งข้อมูลเพื่อฝึกฝนตัวแบบ และคัดเลือกคุณลักษณะโดยวิธี Feature Importance ปรับพารามิเตอร์ สร้างตัวแบบ คำนวณค่าพยากรณ์ และได้ผลค่าพยากรณ์ โดยอีกทั้ง 3 ตัวแบบก็จะมีขั้นตอนการวิเคราะห์อนุกรมเวลาที่เหมือนกันค่ะ ผลการศึกษา ตัวแบบ Random Forest ภาพที่ 13 แสดงการเปรียบเทียบค่าจริงและค่าพยากรณ์ของตัวแบบ Random Forest โดยเส้นสีแดงจะแสดงค่าพยากรณ์ และเส้นสีน้ำเงินจะแสดงค่าจริง จากตารางที่ 7 ได้ค่าพารามิเตอร์ที่เหมาะสมของตัวแบบ Random Forest ได้แก่ค่าพารามิเตอร์ n estimator ได้ค่าของตัวแปรเท่ากับ 150 max depth เท่ากับ 5 min sample split เท่ากับ 10 และ min sample leaf เท่ากับ 4 จากตารางที่ 8 แสดงการเปรียบเทียบค่าจริงและค่าพยากรณ์ของตัวแบบ Random Forest การวัดประสิทธิภาพของตัวแบบ Random Forest พบว่ามีค่า MAPE Training เท่ากับ 3.08 MAPE Testing เท่ากับ 9.66 และได้ค่า R square เท่ากับ 97.33 ตัวแบบ AdaBoost ได้ค่าพารามิเตอร์ที่เหมาะสมของตัวแบบ AdaBoost ได้แก่ พารามิเตอร์ n estimator ได้ค่าของตัวแปรเท่ากับ 500 max depth เท่ากับ 4 min sample split เท่ากับ 0.1 min sample leaf เท่ากับ 5 learning rate เท่ากับ 4 และ loss เท่ากับ square ตารางที่ 11 แสดงการเปรียบเทียบค่าจริงและค่าพยากรณ์ของตัวแบบ AdaBoost การวัดประสิทธิภาพของตัวแบบ AdaBoost พบว่า MAPE Training เท่ากับ 1.71 MAPE Testing เท่ากับ 10.36 และ R square เท่ากับ 99.98 ตัวแบบ XGBoost ได้ค่าพารามิเตอร์ที่เหมาะสมของตัวแบบ XGBoost ได้แก่ พารามิเตอร์ n estimator ได้ค่าของตัวแปรเท่ากับ 500 max depth เท่ากับ 2 learning rate เท่ากับ 0.05 subsample เท่ากับ 0.5 co-sample by tree เท่ากับ 0.8 reg alpha 0.01 และ reg lambda เท่ากับ 1.15 ตารางที่ 14 แสดงค่าเปรียบเทียบค่าจริงและค่าพยากรณ์ของตัวแบบ XGBoost การวัดประสิทธิภาพของตัวแบบ XGBoost ได้ค่า MAPE Training เท่ากับ 2.58% MAPE Testing เท่ากับ 7.26% และค่า R square เท่ากับ 99.93% ตัวแบบ LightGBM ได้ค่าพารามิเตอร์ที่เหมาะสมของตัวแบบ LightGBM ได้แก่ พารามิเตอร์ n estimator ได้ค่าของตัวแปรเท่ากับ 500 max depth เท่ากับ 3 learning rate เท่ากับ 0.02 subsample เท่ากับ 0.8 co-sample by tree เท่ากับ 1 reg lambda เท่ากับ 1 reg alpha เท่ากับ 1 min child sample เท่ากับ 5 และ num leaf เท่ากับ 30 ตารางที่ 17 แสดงการเปรียบเทียบค่าจริงและค่าพยากรณ์ของตัวแบบ LightGBM การวัดประสิทธิภาพของตัวแบบ LightGBM พบว่าได้ค่า MAPE Training เท่ากับ 3.25% MAPE Testing เท่ากับ 9.49% และค่า R square เท่ากับ 99.14% การเปรียบเทียบตัวแบบการพยากรณ์ จากตารางข้างต้น พบว่าตัวแบบ AdaBoost มีความเหมาะสมที่สุดในการพยากรณ์จำนวนผู้ป่วยสะสมโรคไข้หวัดใหญ่รายเดือนในเขตสุขภาพที่ 1 โดยมีค่า MAPE ของชุดฝึกสอนเท่ากับ 1.71% ค่า MAPE ของชุดทดสอบเท่ากับ 4.36% และค่า R square ของชุดฝึกสอนเท่ากับ 99.98% สรุปผลการศึกษา ตัวแบบ AdaBoost เป็นตัวแบบที่เหมาะสมที่สุดในการพยากรณ์จำนวนผู้ป่วยสะสมโรคไข้หวัดใหญ่ในเขตสุขภาพที่ 1 เนื่องจากมีค่า MAPE ต่ำที่สุด และมีค่า R square สูงที่สุด อภิปรายผลการศึกษา ตัวแบบ AdaBoost เป็นตัวแบบที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการพยากรณ์ ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานการศึกษาของเคเดอร์ฮูเซนและคณะปี 2023 ที่ได้กล่าวว่าตัวแบบ AdaBoost เป็นตัวแบบที่มีประสิทธิภาพและมีความแม่นยำ เนื่องจากสามารถปรับความซับซ้อนของข้อมูล และสามารถจัดการกับปัญหาข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์หรือมีความผันผวนสูง นอกจากนี้ Prophet ยังเป็นโมเดลที่ตีความได้ง่าย ทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าใจกลไกการพยากรณ์ได้อย่างชัดเจน และเหมาะสมกับการนำไปใช้ในงานวิจัยที่ต้องการจัดการกับปัญหาข้อมูลที่ขาดหายในระยะยาว ทั้งนี้สอดคล้องกับงานวิจัยของ Black Wanboro และคณะปี 2021 ที่ได้กล่าวว่า Prophet มีศักยภาพสูงในการพยากรณ์แม้มีข้อมูลขาดหายไปบางส่วน ข้อเสนอแนะ ควรพิจารณานำตัวแปรปัจจัยภายนอก ที่คาดว่าจะส่งผลต่อจำนวนผู้ป่วยสะสมโรคไข้หวัดใหญ่ มาวิเคราะห์ร่วมด้วย เช่น อุณหภูมิ ความกดอากาศ หรือปัจจัยอื่น ๆ ค่ะ การปรับความถี่ของข้อมูล จากการบันทึกรายเดือน เป็นการบันทึกรายสัปดาห์ ทำให้สามารถติดตามสถานการณ์ได้ทันท่วงทีและรวดเร็วค่ะ ควรนำตัวแบบ AdaBoost ไปเปรียบเทียบกับตัวแบบอื่น ๆ เช่น ตัวแบบ Long Short Term Memory หรือตัวแบบ Transformer เป็นต้น ประโยชน์ของงานวิจัย สามารถนำตัวแบบ AdaBoost ไปใช้ประโยชน์ในการพยากรณ์จำนวนผู้ป่วยสะสมโรคไข้หวัดใหญ่ เพื่อเป็นแนวทางการวางแผนเฝ้าระวังการเกิดโรค และการเตรียมความพร้อมในการจัดสรรทรัพยากรทางการแพทย์ เช่น บุคลากรทางการแพทย์ เวชภัณฑ์ และวัคซีนได้อย่างเหมาะสม และสามารถนำตัวแบบไปใช้พยากรณ์ในการคาดการณ์จำนวนผู้ป่วยสะสมโรคไข้หวัดใหญ่รายเดือนล่วงหน้า 12 เดือนได้ ดังตารางที่ 20 จากศักยภาพของตัวแบบ AdaBoost สามารถนำไปขยายผลใช้กับโรคติดต่ออื่น ๆ ที่มีลักษณะการระบาดตามฤดูกาล หรือมีพฤติกรรมการระบาดที่ใกล้เคียงกัน เช่น โรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์อื่น หรือโรคทางเดินหายใจเฉียบพลัน ช่วยในการคาดการณ์แนวโน้มการระบาดล่วงหน้า สามารถนำตัวแบบ AdaBoost ผนวกเข้ากับระบบเตือนภัยสุขภาพล่วงหน้าของเขตสุขภาพที่ 1 เพื่อนำไปให้หน่วยงานสามารถกำหนดเกณฑ์การเตือนภัยสำหรับจำนวนผู้ป่วยที่คาดว่าจะสูงผิดปกติก่อนการระบาดรุนแรง ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ